ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงนะ เน้นย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง โดยผมจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็สามารถทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็มีข่าวแจ้งเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok เพิ่มแล้วนะครับ ก็ไปติดตามไปดูได้จะมีคลิปสั้นลงไว้ตามสไตล์ TikTok นะครับ เป็นคลิปสั้น 2-3 นาที ส่วนคลิปยาวๆเนื้อหาเต็มๆ ก็ดูที่ YouTube นี้เช่นเคยตามปกติครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Pick a Card มีไพ่ให้เลือก 3 กองเช่นเคยกองที่ 1 สีแดงหลวงพ่อทันใจกองที่ 2 สีเหลือง พระสมเด็จวัดระฆังและกองที่ 3 สีม่วงหลวงพ่อรวยนะครับผมอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุด แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้เช่นกันนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับวันนี้เราจะไปดูหัวข้ออะไรก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไง หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับจัดให้ตามคำขอคนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงตอนนี้นะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่ เด็กถือถ้วย Page of Cups ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles The Hermit ยังไงกันนี่โอ้หนึ่งถ้วยดีครับ Ace of Cups แล้วก็8ถ้วยEight of Cups มาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยนะครับคุณที่เลือกกองที่1นะย้ำทุกครั้งเลยนะย้ำเสมอว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะที่ต้องพูดทุกครั้งเผื่อท่านที่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนี่ประมาณนี้เลยมาคุณกองที่1คนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงจากพลังงานหน้าไพ่กองนี้ผมมองว่าคุณมีหลายบุคลิกคนรอบข้างมองคุณมีหลายบุคลิก ขึ้นอยู่กับว่าเขาเหล่านั้นจะมองคุณจากมุมไหน คุณดูมีความหลายบุคลิก ดูเป็นเด็กน้อยที่อาจจะติดดื้อๆเล็กน้อยหรือแสนซนก็ได้เด็กน้อยละลาก็ได้ความเป็นตัวของตัวเองมีความร่าเริงสดใสแบบเด็กๆก็ได้นี่ว่าตามหน้าไพ่เลย ดูดีมีตังดูเป็นสาวสวยรวยแพงก็ได้ถ้าคุณผู้ชายมาดูสลับพลังงานกันได้ไม่จำกัดชายหญิงนะครับความเป็นราชินีเหรียญเมื่อกี้ยังเป็นเด็กอยู่เลยตอนนี้เป็นสาวสวยรวยแพงซะละ และในอีกด้านหนึ่งคุณก็มีแง่มุมมีด้านที่รักความสงบเก็บเนื้อเก็บตัวเช่นกัน ถึงบอกพลังงานกองนี้คนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงก็หนึ่งนะขึ้นอยู่กับว่าคนรอบข้างเหล่านั้นมองคุณจากแง่มุมไหน หรือเจอคุณในสถานการณ์แบบไหนเจอคุณตอนไหนคุณมีโอกาสที่จะมีความหลายบุคลิกอย่างน้อยก็ 2-3 ดังกล่าว มีความเป็นเด็กซุกซนมีความสดใสร่าเริงในตัวเองก็ได้ มีความดู มีความเป็นผู้ใหญ่ที่ดูสง่างามก็ได้เช่นกัน และก็อีกมีแง่มุมที่มีความสงบไม่ค่อยสุงสิงใครไม่ค่อยเข้าสังคมอะไรแบบนี้ก็ได้ คนรอบข้างโดยรวมแล้วก็ยังมองคุณในแง่ดีอยู่นะครับ ไม่ว่าคุณจะมีหลายบุคลิกดังกล่าวหรือไม่ผมเชื่อว่าพลังงานแบบนี้คนเราแต่ละคนล้วนมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไปคุณก็เช่นกัน ในบางสถานการณ์ในบางสิ่งแวดล้อมหรือในหลายๆกรณีคุณจะวางตัวแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าคุณทำอะไรกับใครอยู่ที่ไหนอะไรทำนองนี้นะ เรียกว่าคุณใช้ชีวิตยืดหยุ่นก็ว่าได้บางทีคุณอาจจะทำตัวเป็นเด็กเวลาอยู่กับพ่อแม่อยู่กับญาติผู้ใหญ่แม้แต่อยู่กับแฟนนะถ้ามีนะครับประมาณนี้คุณจะกลายเป็นเด็กน้อยน่ารักแสนซนแบบนี้อาจจะมีงองแงงดื้อบ้างประมาณนี้นี่ไม่ได้ตำหนินะอันนี้พูดให้เห็นภาพเฉยๆประมาณนี้ แต่พอคุณต้องเข้าสังคมหรือคุณไปทำงานใดๆก็แล้วแต่ คุณจะกลายเป็นคนที่ดูดีดู smart ดู หรูดูแพงดูทรงคุณค่าดูเป็นดาวเด่นในสังคมได้เช่นกันนี่คืออีกบุคลิกและบทบาทหนึ่งของคุณนะ และเมื่อถึงเวลาสงบถึงเวลาพักผ่อนคุณก็สงบเต็มที่คุณอาจจะหนีหน้าหายจากผู้คนไปเลยเข้าบ้านปิดบ้านไม่ให้ใครมายุ่งปิดมือถือนอนเลยแบบนี้หรือทำสมาธิหรือทำกิจกรรมใดที่คุณชอบก็ได้เรียกว่าคุณมีโลกส่วนตัวสูงใช้ได้ คุณ balance ชีวิตเก่ง ไม่ว่าคุณจะแสดงตัวตนด้านไหนออกมาคุณยังคงเป็นที่รักเป็นที่สนใจของคนแวดล้อมอยู่ คนแวดล้อมคนรอบข้างส่วนใหญ่อยากเข้ามาหาคุณอยากเข้ามาทำความรู้จักทักทายอยากมาสานสัมพันธไมตรีคุณมีแรงดึงดูดอย่างประหลาดหลายอย่าง บางทีคนเราไม่รู้ตัวเองนะหรือบางท่านจะรู้ตัวเองก็ลองสังเกตดูตัวเองแล้วกันว่าแต่ละวันเนี่ยมันมีคนอยากเข้าหาเรามากมายขนาดไหนบางทีทำไมเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ต้องหาเรื่องมาคุยกับเราหาเรื่องมาใกล้ชิดแบบนี้คุณมีเสน่ห์คุณมีแรงดึงดูดใครพบใครเห็นก็เอ็นดูใครเจอก็อยากเข้าใกล้ใคร ได้มีโอกาสรู้จักก็อยากจะรู้จักให้มากขึ้นกว่านี้ไปอีกเป็นไปได้หลายคนถึงขั้นหลงเสน่ห์หลายคนถึงขั้นอยากเข้ามาจีบด้วยซ้ำนี่ความหนึ่งถ้วย แต่คุณเองก็ยังรักความสงบอยู่ คุณยังรักความสงบอยู่ตัวตนทุกด้านทุกแง่มุมของคุณไม่ว่าจะความเป็นเด็กความจะเป็นผู้ใหญ่หรือจะเป็นความรักความสงบดังกล่าวยังส่งผลรวมให้คุณ ตัดสินใจใดๆด้วยตัวเอง ค้นหาสิ่งที่อยากได้แล้วก็ใช้ความมั่นใจในตัวเองเดินทางไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้เรียกว่าตอนเนี้ย ไม่ว่าคนรอบข้างจะมองคุณเป็นยังไงคุณก็จะไม่สนใจมากไม่ใช่ว่าคุณหยิ่งนะแต่คุณมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นใครมารักใครมาชอบใครมาเอ็นดูคุณก็เต็มใจคุณก็น้อมรับคุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างพอดีพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป แม้คนกลุ่มน้อยส่วนน้อยอาจจะมองคุณว่าหยิ่งหรือว่าเข้าถึงยากหรือมองดูว่าคุณแปรปรวนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามีหลากหลายบุคลิกดังกล่าวแต่คนส่วนน้อยเหล่านั้นไม่ใช่สาระสำคัญไม่ต้องไปสนใจ คนส่วนใหญ่ยังชื่นชมคุณอยู่ คนส่วนใหญ่ยังอยากเข้าหาคุณ คนส่วนใหญ่ยังมีความเป็นมิตรกับคุณสูงมาก และยังมีบางกลุ่มบางคนด้วยซ้ำที่ยังอยากเข้ามาจีบคุณ ถ้าคุณยังไม่มีใครคุณสามารถเปิดใจพิจารณาได้ แต่ผมว่าคุณยังไม่อยากมีใครตอนนี้ ถ้าคุณที่มีแฟนแล้วหรือมีคู่ครองแล้วมาดูพลังงานกองนี้ก็อาจจะไม่ตรงมากนักนะครับ สามารถทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ หรือจะดูไว้เป็นข้อมูลก็ได้ แต่กองนี้ดูพลังงานแล้วดูคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์ก็จริง เป็นคนที่ดึงดูดก็จริง แต่ดูแล้วคุณยังไม่อยากมีใครสักเท่าไหร่ คุณยังอยากสานฝันอยากตามฝันตามเป้าหมายของตัวเองตามลำพัง เพื่อไม่ให้เสียสมาธิ ไม่อยากวอกแวกต้องมาคอยกังวลเอาอกเอาใจใคร ไม่ต้องคอยเป็นห่วงใครอยากเดินหน้าต่อไปอย่างเต็มที่ในธุระของตัวเองประมาณนี้ถูกไม่ถูกประมาณนี้นะ นี่คือพลังงานคุณกองที่ 1 สิ่งคนรอบข้างมองคุณก็ดังกล่าวนะ บางคนอาจจะได้เห็นคุณในแง่มุมของความเป็นเด็กเด็กน้อยแสนซนดื้อบ้างอะไรแบบนี้ บางคนได้เห็นคุณในแง่มุมของสาวสวยรวยแพง ถ้าคุณผู้ชายก็สลับพลังงานเป็นฝั่งคุณได้ และอีกแง่มุมหนึ่งคุณก็จะเป็นคนรักความสงบสุดๆ ไม่ค่อยอยากให้ใครมาวุ่นวายชีวิต เพราะคุณมีเป้าหมายชีวิตชัดเจนนี่เองคุณกองที่ 1 ประมาณนี้นะ คนรอบข้างมองคุณยังไงก็ดังกล่าวทั้งหมด ขอให้สบายใจเลยว่า เป็นแง่ดีเป็นการมองในแง่ดีอยู่ และคนส่วนใหญ่จะนิยมชมชอบคุณย้ำว่าส่วนใหญ่ ถ้าใครส่วนน้อยไม่ชอบคุณปล่อยเขาไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปตอบโต้ไม่ต้องอะไรเพราะคนเราไม่สามารถทำให้ใครถูกใจได้ทุกคนนะครับไม่งั้นต้องคอยไปเอาใจคนทุกคนเครียดตายชีวิตเกิดมาทำให้ตัวเองก่อน ทำสิ่งดีๆให้ตัวเองก่อนโดยไม่เบียดเบียนไม่เดือดร้อนคนอื่นนะไม่เบียดเบียนคนอื่นและไม่เบียดเบียนตัวเองพอตัวเองมีความพร้อมมากมีความเหลือเฟือค่อยแบ่งปัน ไม่ใช่ตัวเองก็ลุ่มลุ่มดอนดอนแล้วยังจะดิ้นรนไปช่วยคนอื่นสุดกำลังช่วยไปลากถูลู่ถูกังกันไปเหมือนเตี้ยอุ้มค่อมขออนุญาตแนะนำตรงๆเลยอย่าหาว่าเป็นการแนะนำที่เห็นแก่ตัวหรือใจดำอย่างไรเราว่ากันไปตามตรงพูดตามความจริงไม่ได้โลกสวยถ้าคุณอยากช่วยเหลือคนอื่นคุณต้องมีความพร้อมก่อน อาจจะไม่ต้องรอให้พร้อมขั้นสุดแต่อย่างน้อยสิ่งสำคัญคือช่วยเหลือคนอื่นแล้วตัวเองต้องไม่เดือดร้อนประมาณนี้นะครับเน้นย้ำเลยนะคุณกองที่1นี่ดีคนรอบข้างมองคุณในแง่ดีดังกล่าวไปแล้วทั้งหมดนะครับคุณใช้ชีวิตตามปกติได้เลยสานฝันที่อยากทำได้เลยผมมีความเชื่อว่าคุณจะทำได้สำเร็จ สิ่งใดเก่าๆที่ผิดพลาดไปแล้วหรือเบื่อหน่ายหรือคุณทิ้งไปแล้ววางไปแล้วคุณวางไปเลยไม่ต้องไปสนใจมุ่งมั่นสู่เป้าหมายปัจจุบันที่ตั้งใจไว้ทำให้เต็มที่แล้วคุณจะสมหวังนะครับคนรอบข้างมองคุณอยู่ด้วยสายตาชื่นชมเป็นส่วนใหญ่เขามองคุณในแง่ดีครับคุณกองที่1โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้หัวข้อ คนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงหัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยคุณขอมาเราจัดให้นะครับ คนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงคุณที่เลือกไพ่กองที่2คุณได้ไพ่ The Star เฮ้ยดาวเด่น1ไม้เท้า Ace of Wands 5ไม้เท้า Five of Wands โอ้โห7ดาบ Seven of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ คุณกำลังละทิ้งบางอย่างหรือเปล่าเฮ้ยดี6ไม้เท้า Six of Wands โอเคมาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยนะคุณกองที่2นะคนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงก็ต้องย้ำกันทุกครั้งนะครับว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับต้องย้ำกันเสมอเลยเพราะเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะโอเคนะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะคนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไง โดดเด่นมาขนาดนี้ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยว่าตามหน้าไพ่เลยนะครับ ตามไพ่สากลเลยความหมายสากลของเดอะสตาร์ ดาวเด่นเป็นที่ยอมรับดาวจรัสแสงเป็นคนเด่นคนดังในสังคมได้เลยในบางท่านถึงจะไม่ได้ดังอะไรมากมายแต่ระลึกไว้เลยว่ายุคสมัยนี้ปัจจุบันนี้ทุกคนต่างมีสื่อในมือนะเราแทบทุกคนต่างมีสื่อในมือมีความสามารถใดๆสามารถโชว์ตัวเองแสดงความสามารถได้เต็มที่คุณดูเป็นคนมีความสามารถ มีความโดดเด่นในตัวเองไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งนะนอกจากความสามารถแล้วยังตีความได้ว่าบุคลิกลักษณะหน้าตาดีหล่อสวยได้ด้วยในบางท่าน ความเดอะสตาร์เนี่ยเอาเป็นว่าเรื่องหล่อสวยเป็นเรื่องความชอบส่วนตัวความหล่อความสวยอาจจะตีค่าออกมาไม่ได้นะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือคุณมีเสน่ห์ โดดเด่นเดินมาในฝูงชนคนร้อยคนคุณจะเด่นเป็นสง่า คุณจะเด่นในฝูงชนคนจะเห็นคุณเป็นคนแรกอะไรแบบนี้ และหลายท่านความเดอะสตาร์นี้ท่านอาจจะทำงานบันเทิงโดยตรงก็ได้เป็นคนของประชาชนโดยตรงเลยก็ได้เป็นบุคคลเกื้อในแนวสาธารณะเช่นว่าเป็นทำงานเกี่ยวกับออกสื่อเป็นบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์ทำวิดีโอคอนเทนต์หรือว่าเป็นนักเขียนเป็นวิทยากรเป็นอาชีพใดก็แล้วแต่ที่ต้องออกสื่ออยู่เสมอนักข่าวผู้ประกาศข่าวอะไรแบบนี้ก็ได้ที่ผู้คนสามารถเห็นท่านได้ตามหน้าจอแบบนี้คนเด่นคนดังในสังคมของท่านเลยนะ คนแวดล้อมมองคุณเป็นคนเก่งนะครับคุณดูเป็นคนเก่งมีความสามารถนอกจากมีเสน่ห์มีความโดดเด่นดังกล่าวแล้วยังดูดีมีความสามารถมากๆคุณหยิบจับอะไรก็ดูจะสำเร็จไปหมด นี่คือสิ่งที่คนนอกเขามองมา แล้วก็มีคนมากมายที่อาจจะตีกันเพื่อแย่งคุณในกรณีเรื่องความรักความสัมพันธ์ตรงไม่ตรงลองดูนะถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ถ้าตรงดูต่อไปหรือจะดูเพลินๆไว้ก็ได้เป็นข้อมูลนะครับถ้าในแง่ความสัมพันธ์เนี่ยคุณจะมีคนเข้ามาชุลมุนวุ่นวายกับคุณเยอะแล้วก็บ่อยค่อนข้างบ่อยที่อาจจะเกิดการชิงรักหักสวาทหรือถ้าไม่รุนแรงถึงขั้นนั้นก็คืออยากมีคนเข้ามาทำความรู้จักมากมายซึ่งไม่แปลก ความเดอะสตาร์ใครๆก็อยากเข้าหาแต่บางทีบางคนก็อาจจะไม่กล้าเข้ามาโดยตรงเพราะกลัวคุณจะปฏิเสธหรือเปล่ากลัวคุณจะยุ่งอยู่หรือเปล่าบางคนเขาก็ขี้เกรงใจก็มีประมาณนี้คุณโดดเด่นมากจนบางคนก็ไม่กล้าเข้าหาคุณแต่เขาก็มองคุณอยู่ด้วยความชื่นชมมาแหละ เด่นไม่พอยังเก่งด้วย และในแง่ความสัมพันธ์ก็คือคุณมักตกเป็นเป้าสายตาตกเป็นเป้าของการแย่งชิงได้ในบางกรณีทายได้ด้วยว่า คุณมีความสามารถสูงและถูกแย่งชิงจากที่ทำงานหลาย ๆ ที่ มีคนมากมายหรือที่ทำงานหลายที่อยากดึงตัวคุณไปร่วมงานด้วยแบบนี้เป็นไปได้นะครับทายได้2กรณีเลยเสน่ห์ทางรูปร่างหน้าตาก็ได้ความสามารถก็ได้เช่นกันแต่เอาเข้าจริงแล้วตัวตนจริงๆของคุณเนี่ยนะ ตัวตนจริงๆของคุณคุณมีเป้าหมายชีวิต ไม่ว่าด้านใดก็แล้วแต่ด้านการงานด้านการใช้ชีวิตการเงินหรือแม้แต่ การวาดฝันใดๆว่าฉันอยากได้ชีวิตแบบนี้คุณกำลังสานฝันคุณอย่างเต็มที่แล้วแนวโน้มคุณจะสำเร็จด้วยดีด้วยนี่ชัดเจนเลย สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือความเด่นของคุณนะอาจจะทำให้คุณเสียสมาธิมีคนเข้ามาเกาะแกะคุณเยอะมีคนพยายามเข้าหาคุณเยอะมีคนจับตามองเยอะอาจจะทำให้คุณรู้สึกมีความเครียดมีความกดดันได้ง่ายอันนี้ก็ต้องแนะนำกันตรงๆว่า ไม่ต้องไปสนใจคนแวดล้อมมาก ไม่ต้องไปสนใจคนแวดล้อมนี่ไม่ได้แปลว่าให้หยิ่งหรือเพิกเฉยแต่หมายความว่าให้คิดซะว่าการที่คนมองเป็นเรื่องปกติเพราะคุณเด่น รูปร่างหน้าตาดีบุคลิกภาพดีมีความเด่นฝีมือดีความสามารถดีด้วยอะไรทำนองนี้ การถูกจับตามองจากคนแวดล้อมให้ถือเป็นเรื่องปกติกับคำถามนี้ที่ว่าคนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงบอกได้เลยว่าคุณเด่นมากเขาจะมองคุณด้วยความชื่นชมเป็นส่วนใหญ่นะครับไอ้ส่วนน้อยที่อาจจะหมั่นไส้บ้างอิจฉาบ้างไม่ต้องไปนับ ไม่ต้องไปแคร์คนพวกนั้นเขาไม่ได้ให้คุณให้โทษอะไรคุณได้อย่าไปลงไปตอบโต้หรือว่าลงไปมีเรื่องมีราวอะไรไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสีย เพิกเฉยไปดีกว่าใครไม่ชอบเราปล่อยเขาเราไม่สามารถตามใจทุกคนได้นะ ตั้งใจทำเป้าหมายของคุณไปอะไรที่ไม่ใช่ปล่อยวางให้หมด รู้จักใช้ลูกล่อลูกชนบ้างบางทีคนเราต้องรู้จักมีเหลี่ยมไว้ป้องกันตัวเองบ้างมีไว้ป้องกันตัวเองไม่ผิดเพราะว่าเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครการมีลูกเล่นมีทริคแพรวๆมีเหลี่ยมไว้ป้องกันตัวเองมันดีตรงที่ว่า คนที่มีความโดดเด่นและมีความสามารถอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ใช่แค่มีคนมาชื่นชมมันอาจจะมีคนอยากมาเอาเปรียบหรือมาใช้ประโยชน์จากความโดดเด่นของคุณด้วยเป็นไปได้เพราะฉะนั้นการรู้จักหลบหลีกรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง มีเหลี่ยมไว้ป้องกันตัวเนี่ยจะทำให้คุณทันคนมากขึ้นใครเข้ามาดีใครเข้ามาร้ายใครเข้ามาหวังผลประโยชน์ใครทำมาเป็นชื่นชมแต่ลับหลังเอาไปนินทาหรือใครชื่นชมเพราะอยากให้คุณไปทำอะไรให้เขาคุณจะรับรู้ได้และคุณจะถอยออกมาทันหนีออกมาทันตามนี้เลยเพราะฉะนั้นนะครับความโดดเด่นของคุณน่ะโดยรวมโดยส่วนใหญ่จะนำประโยชน์มาให้แต่มันก็ต้องมีไอ้พวกจุกจิกมีตัวกวนมีพวกหวังผลประโยชน์หวังผลอื่นๆเข้ามาแทรกปะปนบ้างเป็นธรรมดาอยู่ที่คุณแล้วล่ะไปสังเกตเอาว่าใครเข้ามาแบบไหนแต่ขอให้มั่นใจเลยว่าคนส่วนใหญ่มองคุณในแง่ดีมองคุณในแง่ชื่นชมและจับตาคุณอยู่ว่าคุณจะทำอะไรได้แค่ไหนไม่ใช่ว่าเขาจะรอซ้ำเติมหรืออะไรอย่าไปคิดอย่างนั้นนะบางคนมักจะมองโลกในแง่ร้าย กลัวคนมองว่าเขาจะซ้ำเติมเราไหมเขาจะจับตา คอมเมนต์หมั่นไส้เราไหมอย่าไปคิดอย่างนั้น ให้มองว่าคุณเป็นคนโดดเด่นผลงานดี ใครๆก็อยากชื่นชมคุณหรือแม้แต่บางคนที่มองคุณเป็นไอดอลก็ยังมีเลยนะทำไปเล่นไว้ เขาอาจจะมองคุณเป็นไอดอลว่าคุณนี่โอ้โหทั้งเด่นทั้งเก่งฉันอยากเป็นอย่างนี้บ้างจังเลยเขาอยากเป็นแบบคุณบ้างจังเลยอะไรแบบนี้ คิดในแง่ดีไว้ก่อนตราบใดที่ยังไม่มีใครมาทำร้ายเราแบบโจ่งแจ้งให้มองในแง่ดีไว้ก่อน ส่วนถ้าใครเข้ามาไม่ดีเข้ามา หวังอะไรที่มันไม่ เหมาะไม่ควรชัดๆเนี่ยก็ค่อยๆหลีกหนีออกมา อาจจะใช้วิธีถอยห่างออกมาแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นก็ได้เพราะการไม่สร้างศัตรูก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับบางทีคนเราโดดเด่นมากๆเนี่ยคนไม่ชอบถ้าเราไปตัดสัมพันธ์กับเขาแบบรุนแรงเกิดศัตรูขึ้นมาเขาอาจจะมาหาทางกลั่นแกล้งเราก็ได้คืออันนี้ไม่ได้ให้กลัวนะแต่ป้องกันไว้ดีกว่าบางทีการตัดสัมพันธ์กับใครสักคนหรือหลายคนเนี่ยเราใช้วิธีห่างออกมาเงียบเฉยเพิกเฉยไม่สนใจไปเลยแบบนี้ก็ได้แต่อย่าไปทะเลาะอะไรไม่เกิดประโยชน์นะประมาณนี้นะครับตราบใดที่คุณยังต้องออกสื่อคุณยังมีความโดดเด่นอยู่มีคนจำนวนมากยังสนใจคุณอยู่คุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดแล้วก็ในที่สุดเป้าหมายคุณจะสมหวังแน่นอน จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับขนาดของเป้าหมายความยากความง่ายแล้วก็พละกำลังทุนทรัพย์ต้นทุนอะไรของคุณก็แล้วแต่ความรู้ความสามารถที่มีอยู่เอาให้เต็มที่เป็นใช้ได้อนาคตสำเร็จแน่นอน คุณมีความเด่นขนาดนี้ใครๆก็อยากเข้าหาคนอยากช่วยเหลือก็เยอะแยะคนที่มาดีก็เยอะแยะผู้ใหญ่ที่เมตตาเอ็นดูก็เยอะแยะนะครับอย่าไปมองพวกกลุ่มน้อยที่อาจจะเพ่งเล็งในแง่ไม่ดีช่างเขานะตั้งใจทำความดีต่อไปคนรอบข้างคุณกองที่2มองคุณในแง่ดีถ้าเป็นส่วนใหญ่มองคุณในแง่ชื่นชมมองว่าคุณโดดเด่นจังมองว่าคุณเก่งจังบางคนก็อยากเป็นแบบคุณอยากทำได้แบบคุณอะไรแบบนี้นะครับคุณกองที่2นะนี่คือคำตอบของคำถามหัวข้อนี้ที่ว่าคนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงคุณดูเด่นและเก่งมากในสายตาคนรอบข้างนะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้หัวข้อคนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไง น่าสนใจอีกเช่นเคยคุณขอมาเราจัดให้นะครับคนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงมาดูกันคุณที่เลือกไพ่กองที่3คุณได้ไพ่อะไรบ้างคุณกองที่3คุณได้ไพ่ The Fool โอ้โหความสุขล้นลา The Moon อารมณ์แปรปรวนหรือยังไงเดี๋ยวมาขยายความกัน9ดาบ Nine of Swords ไม่ต้องกลัวดาบนะครับ9ดาบเป็นความเครียด ประมาณเนี้ย5ถ้วย Five of Cups สิ่งดีๆมีอยู่ไปจมอดีตทำไมWheel of Fortune โอเคมาขยายความกันคุณกองที่3ขยายความตามหน้าไพ่เลยนะและย้ำเสมอทุกครั้งเลยว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับต้องบอกกันทุกครั้งเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันประมาณนี้เลยคุณกองที่3คนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงบอกเลยว่าภาพลักษณ์ของคุณนั้นช่าง ลันลามีความสุขเฮฮาปาร์ตี้ใดๆก็แล้วแต่คุณดูบันเทิงบันเทิงดูชีวิตดูมีความสุขมากมายในสายตาคนอื่นความ The Fool นี่อย่าไปแปลว่า The Fool ว่าความโง่หรือคนโง่นะไม่ใช่นะ The Fool ตามความหมายไพ่สากลมันคือ คนมีความสุขคนมีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการไม่มีที่สิ้นสุดความไม่กลัวอันตรายใดๆบางทีอาจจะติดประมาทไปนิดนึงตามภาพคือไปยืนลันลาริมหน้าผาแต่นั่นก็สะท้อนชัดเจนว่าตัวคุณหรือตัว The Fool เนี่ยเขาไม่ได้กลัวปัญหาไม่กลัวอุปสรรคใดๆเลยแม้จะมีปัญหาแม้จะเจอวันที่ไม่เป็นใจนักก็ยังยิ้มได้ร่าเริงได้เป็นคนมองโลกในแง่ดีก็ได้นี่คือความหมาย The Fool มองโลกในแง่ดีคือแม้แต่วันที่แย่ๆก็ยังมองเห็นข้อดีที่ซ่อนอยู่ประมาณนี้ไม่ใช่โลกสวยนะถ้าโลกสวยนั่นคือโกหกตัวเองพยายามเบี่ยงประเด็นพยายามโกหกตัวเองนั่นคือโลกสวยแต่ถ้าคนรู้จักมองโลกในแง่ดีคือแม้แต่ในวันที่บรรยากาศใดๆไม่เป็นใจก็ยังหาข้อดีในวันนั้นจนได้อะไรแบบนี้รู้จักมองสิ่งดีๆแบบนี้ นี่คือคนมองโลกในแง่ดี แต่จริงลึกๆแล้วคนทั่วไปไม่ค่อยรู้หรอกว่าคุณน่ะอารมณ์แปรปรวนพอสมควร คุณค่อนข้างอารมณ์แปรปรวนพอสมควรลึกๆแล้ว ภาพลักษณ์ภายนอกที่คนมองคุณคนนอกคนรอบข้างจะมองคุณมีความสุขล้านลาตลอดเวลาบางท่านอาจจะทำอาชีพที่ให้ความบันเทิงกับผู้คนโดยตรงเช่นเป็นดารานักแสดงหรือนักร้องหรือศิลปินใดๆก็แล้วแต่หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ให้ความสุขกับผู้คนเป็นอาสาสมัครก็ได้หรืออาชีพใดก็แล้วแต่ที่ช่วยฟื้นฟูเยียวยาหัวใจผู้คนก็ยังได้ทำนองนี้เลยความ The Fool เนี่ย แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าลึกๆแล้วอารมณ์คุณแปรปรวนมีเรื่องให้ครุ่นคิดบ่อยๆแล้วก็ บ่อยครั้งที่คุณเศร้าคนเดียวเครียดคนเดียวมีปัญหาและปรึกษาใครไม่ได้เรียกว่าต้องขออนุญาตพูดตรงๆให้เห็นภาพว่าตกอยู่ในภาวะน่าชื่นอกตรมบ่อยครั้งตรงไม่ตรงลองดูถ้ารู้สึกไม่ตรงเลยฉันมีความสุขดีลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้แต่ถ้ารู้สึกตรงดูต่อไปเก็บเป็นข้อมูลได้นะครับหรือจะดูเพลินๆก็ได้มาดูกันนะ คุณมักจะต้องน่าชื่นอกตรมอยู่เสมอแต่บางทีคนอื่นไม่รู้ มันเป็นความคิดที่ว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขแน่นอนคุณจะยึดถือคติที่ว่าชีวิตทั้งชีวิตเกิดมาชีวิตหนึ่งชาติหนึ่งต้องใช้ให้มีความสุขที่สุดแต่คนเราย่อมมีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไปคุณจะไม่ยอมให้ใครเห็นด้านอมทุกข์ของคุณโดยเด็ดขาดคุณมักจะเศร้าคนเดียวเสียใจคนเดียวกังวลคนเดียวเก็บหลายๆเรื่องมาคิดเงียบๆคนเดียวหลายครั้งต่อหลายครั้งฝันร้ายนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เป็นเวลาบางท่านอาจจะขออนุญาตนะบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตด้วยซ้ำซึ่งในทางสุขภาพจิตเนี่ยถ้าจะแนะนำกันตรงๆก็ขอให้พบแพทย์ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่าถ้าท่านใดพบแพทย์อยู่แล้วนะถ้าท่านที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตแล้วพบแพทย์อยู่แล้วถือเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าท่านคิดว่าท่านเครียดท่านกังวลแล้วก็ดูแลจิตใจตัวเองไม่ไหวแล้วปรึกษาใครก็ไม่ได้ลองพบแพทย์ดูนะ การดูดวงเนี่ยมันช่วยแนะนำได้เป็นแนวทางส่วนหนึ่ง มันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะการดูดวงไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตเป็นแค่แนวทางแนวโน้มที่น่าจะเกิดขึ้นหรือควรจะเกิดขึ้นว่ากันไปตามหลักไพ่สากลอันนี้ ความเครียดมาขนาดนี้ถ้าคุณเยียวยาตัวเองได้ก็ดีไปแต่ถ้าคุณเยียวยาตัวเองไม่ได้ไม่ไหวแล้วผมแนะนำเลยว่าพบแพทย์พบนักจิตวิทยาหรือใครก็แล้วแต่ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเยียวยาจิตใจไม่ต้องไปอายครับผมบางทีได้รับการปลดล็อกนิดเดียว ลันลาเลยประมาณนี้นะดูดวงต้องดูให้เกิดประโยชน์ดูเป็นแนวทางพอถ้าอะไรเกินกำลังไปพบผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นๆนี่เอาอย่างนี้เลยนะ คุณดูมีความสุขในสายตาคนอื่นแม้ลึกๆจะทุกข์แค่ไหนคุณยังแสดงด้านมีความสุขเอาจริงๆคุณก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมากมายถ้าจะว่าไปเพียงแต่คุณอาจจะขี้กังวลต้องขออนุญาตนะครับขี้กังวลคิดมากคิดเล็กคิดน้อยขี้น้อยใจแบบนี้ตรงไม่ตรง คุณมีสิ่งดีๆในชีวิตยังอีกมากมายที่ยังรอให้คุณได้สัมผัสเนี่ยตามไพ่นี้เลย ตามความหมายตรงๆตัวของไพ่เลย คุณไปยึดติดอดีตที่พังไปแล้วเสียหายไปแล้วถ้วยที่ล้มไปแล้วคุณยืนมองแบบอะไรอาวรณ์แต่คุณไม่หันกลับมาดูถ้วยที่มันยังตั้งอยู่ ความหวังใหม่ๆสิ่งใหม่ๆความสุขณปัจจุบันคุณไม่ค่อยมอง มันดูขัดแย้งกันไหม บุคลิกคุณดูมีความสุขดูคุณลันลาแต่ในใจคุณน่ะ คุณกลับยึดติดอดีตยึดติดสิ่งที่เสียไปแล้วไม่มองปัจจุบันแค่หันหลังกลับมามองก็เจอสิ่งดีๆแล้วแค่นี้เองนี่ถึงบอกว่าตัวคุณเองมีความขัดแย้งในตัวเองอยู่แต่ภาพลักษณ์ของคุณที่คนอื่นมองมาเขายังเห็นคุณมีความสุขอยู่นี่ด้วยหรือเปล่าที่เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้คุณมักจะปรึกษาใครไม่ได้เพราะผู้คนมักคิดว่าคุณมีความสุข หลายคนหรือคนแวดล้อมของคุณมักจะคิดเอาเองว่าคนแบบคุณไม่มีความทุกข์ใดๆมีแต่ความสุขความบันเทิงคนรอบข้างอาจจะคิดว่าคุณเศร้าไม่เป็นอะไรแบบนี้พอมีปัญหาขึ้นมาคุณจึงต้องมาคิดเองเองคนเดียวอะไรแบบนี้มากังวลด้วยตัวเองแบบนี้ดังกล่าวเพราะฉะนั้นก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะถ้าเยียวยาตัวเองไหวก็จัดไปแต่ถ้าไม่ไหวไปพบผู้เชี่ยวชาญจะดีมาก แต่ไม่ต้องกลัวนะดูแล้วดวงกองนี้นะพลังงานกองนี้ที่คุณมาเลือกเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วในระยะยาวคุณเป็นคนดวงดี มากับดวง สิ่งหนึ่งที่คุณยังลันลาได้อยู่คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณดวงดี แม้คุณจะมีเรื่องทุกข์เศร้าใดๆมีปัญหาส่วนตัวใดๆที่ปรึกษาใครไม่ได้ ภาพลักษณ์คุณยังคงลันลาอยู่เพราะว่าคุณดวงดีไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่คุณมักจะมีบุคคลหรือเหตุการณ์ใดๆมาช่วยทันเวลาเสมอสังเกตดูนะประมาณนี้นะ นี่เป็นเหตุที่ทำให้คุณยังยิ้มอยู่ได้ ต่อให้บางท่านจะอยู่ในภาวะหน้าชื่นอกตรมดังกล่าวแต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงเอาจริงๆแล้วไม่ได้ร้ายแรงทุกปัญหาของคุณคลี่คลายได้แล้วถ้านับกันจริงๆปัญหาของคุณเล็กกระจิ๋วหลิวเดียว มีคนมากมายที่ปัญหาใหญ่ปัญหาหนักกว่าคุณ หรืออยู่ในสภาวะที่ย่ำแย่กว่าคุณ เราไม่ได้แนะนำให้เปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่น แต่นี่คือเรื่องจริงในสังคมที่มันมีอยู่นะคุณเป็นคนดวงดี ดวงคนเรามีขึ้นมีลงนะ ตาม Wheel of Fortune เนี่ย วงล้อโชคชะตาที่หมุนไปเรื่อยขึ้นบ้างลงบ้างดีบ้างแย่บ้าง แต่โดยรวมส่วนใหญ่ใบนี้ออกมาทายดีไว้ก่อนได้เลย ถ้าไพ่แวดล้อมดี คุณเป็นคนมีความสุขที่ดวงดี และคนแวดล้อมคนรอบข้าง มองคุณในแง่ดี มองคุณว่าคุณเป็นคนมีความสุข เพราะฉะนั้นสบายใจได้ ถ้าคุณยังกังวลอยู่ว่ารอบคนรอบข้างจะมองคุณเป็นคนยังไง คนรอบข้างมองคุณเป็นคนละลาปาร์ตี้มีความสุขประมาณนี้ แม้ในใจคุณจะเศร้าหมองสิ่งใดอยู่ ขอให้เยียวยาตัวเอง หรือไปพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อขอคำปรึกษาได้ดังกล่าว หรือแม้แต่ลองเปิดเผยด้านอ่อนแอบ้างก็ได้กับคนที่ไว้ใจได้นะ ให้เขารู้ว่าคุณก็ไม่ได้ลันลาตลอด 24 ชั่วโมงนะ บางทีก็มีด้านซีเรียส เจอปัญหาบ้างอะไรแบบนี้ ลองแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้สึกแชร์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่ไว้ใจได้ดูลองดู เริ่มจากคนในครอบครัวก็ได้ หรือเพื่อนสนิทก็ได้อะไรแบบนี้ เรื่องไหนที่มันไม่ใช่ความลับจน ลับสุดยอดเกินไปอ่ะ ลองแชร์ให้คนที่ไว้ใจได้ฟังดู แล้วชีวิตคุณจะสบายขึ้นนะครับ คุณกองที่ 3 นะ กับคำถามนี้ที่ว่าคนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงก็ดังกล่าวนะ เขามองคุณมีความสุขล้นลา ไม่ว่าในใจคุณจะมีความทุกข์ปะปนอยู่ หรือมีความเครียดปะปนอยู่ก็ค่อยๆคลี่คลายไป ผมเชื่อว่าคุณทำได้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะ ประมาณนี้คุณกองที่ 3 นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับ ผมอัพคลิปทุกวันเลยนะ ว่าวันละ2รอบเลยบ่าย1รอบค่ำอีก1รอบ บางท่านมาทักผมว่าเอ้ยไม่เห็นผมหลายวันหายไปเป็นอาทิตย์เลยหายไปไหน ผมอัพทุกวันนะ ถ้าคุณไม่เห็นแสดงว่าระบบมันไม่แจ้งเตือนนะครับนะ กดกระดิ่งไว้มันจะได้แจ้งเตือนประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ